สวัสดีครับ ร้าน B_racing ครับผม อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี 63 ครับ วันนี้เป็น Giorno เดิมๆครับ Giorno เดิมๆฟิตเครื่องไล่ข้าง แก้ไฟหน้า คือไฟหน้านะมันพยักหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนอะไหล่อะครับ แล้วก็ซ่อมแซมคือ Giorno เจอบ่อยเลย คือหน้ากากมันพยักหน้าได้เนี่ยตรงหน้ากากมันอะไรอย่างงี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราแก้ยังไง คือ หน้ากากเนี่ยตอนแรกอ่ะ มันไอครอบมันใหม่อ่ะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างบนกับข้างล่าง คราวนี้ข้างบนเนี่ย ตัวชุดสีเขียวเนี่ยมันหักไปด้วย เมื่อกี้ผมยึดไฟล่างไปแล้ว พอไปขี่ตกหลุม ไอ้เหี้ยนี่แม่งเปิดมาเลย สุดท้ายแล้วล็อกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เลยจบปัญหาที่นี่ครับ น็อตไปเลย ก็ลูกค้าจะต้องช็อกแน่นอน เจองานที่นี่เข้าไป นี่แน่นตึบเขย่าได้เลย คือตอนแรกไม่ได้เลย คือเขย่ามันหัก คือเจอบ่อยอะ คือเจอโน่นเห็นไหมเนี่ย มันจะมีรอยอยู่ คือ ซื้ออันนี้มาใหม่ก็แล้ว ยึดไม่ได้ ไฟหัก ไฟอะไร ไฟขยับได้ ประมาณนี้ครับ ก็เวรกรรมกันไป คือตัวชุดสีเนี่ยมอง ถ้ามองเห็นข้างในจะเห็นแล้วว่า มันหักไปแล้วตัวรับอะ เนี่ยตัวรับมันหัก ครับ ประมาณนั้น ก็เลยแก้เป็นแบบนี้เลยครับ ลูกค้าช็อกแน่นอน นี่มีน็อตด้วย เห็นไหม ประมาณนั้น ส่วนตัวเครื่องก็ฟิตเครื่องไล่ข้างครับ สตาร์ททีเดียวติดอะไรประมาณนี้ครับ ลองรับชมกันดู ก็งานรถเดิมง่ายครับ พอกลับบ้านอยู่แล้ว เนี่ยครับ ติดเครื่อง วอร์ม run-in ไล่ข้างก็เปลี่ยนปกติครับ เนี่ยครับ ชุดชาม สายพาน สายพานเป็นอะไรต้องเปลี่ยน สายพานเบอร์ ทุกอย่างมันเป็นตรงรุ่นครับ แต่แค่ว่าสายพานมันนิ่มครับ สายพานมันยาน มันยาวไปแล้ว มันยานไปแล้ว มันก็ ตีแข็งอ่ะ กัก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 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเปลี่ยนสายพานใหม่ ให้รอบมันตึงขึ้น เร่งขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ ก็รอบมาไว มีแอบซิ่งนิดหน่อย ประมาณนั้น เป็นไล่ข้างครับ ใส่ชุดชามแต่งสายพานเข้าไป แล้วก็ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ แล้วก็เป็น เครื่องยนต์เดิมทุกอย่าง ล้างด้วย ล้างในส่วนที่ผมทำนะครับ ไม่ได้ล้างทั้งคันให้นะฮะ ตรงไหนที่ทำที่ล้างที่เราจับแล้วมันล้างก็ล้างไป เพราะ ส่วนมากด้านในลูกค้าจะล้างไม่ได้หรอก คืออย่างด้านนอกอย่างเงี้ยลูกค้าล้างได้อยู่แล้วก็ให้เขาล้างเอง ในเครื่องเราล้างให้ อะไรประมาณนี้ ครับ ก็ คว้านเปลี่ยนลูก ก็คือฟิตเครื่องไล่ข้างอะนะ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่น อะไรอย่างเงี้ย ล้างอะไหล่ให้ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ค่าแรง 1,000 บาท ก็เหมาค่าแรงอ่ะก็แล้วแต่ชอบจะให้ทำอะไรเพิ่มก็บอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดรื้อเครื่องผ่าเครื่องทำเครื่องซิ่งก็ 2,000 3,000 แล้วแต่ค่าแรงแล้วแต่ความยากง่ายอย่างนี้คือถือว่าง่าย ฟิตเครื่องถ่ายรูปประมาณนี้ครับ อือฮึ ก็อันนี้นะครับก็ ลูกค้าก็รับรถได้ครับผมเสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณป๋าวันที่มานั่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ป๋าวันที่ฝั่งธนตอนนี้เลือกตั้งเป็นไงบ้างครับเลือกตั้งซ่อม
ยังครับยัง
ยังนะครับโอเคครับผมยังครับป๋าเขาบอกว่ายังโอเคขอบคุณที่รับชมกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ